กลับมาเจาะลึกความสำเร็จกันต่อค่ะ โอ้โฮ กำลังสนุกเลยเห็นไหมคะ มันสนุกมากเลยนะคะฟังแล้วมัน
ค่ะใช่ค่ะ
เออ ไม่น่าเบื่อ ไม่งง
ชีวิตมันมีความหวังขึ้นอะค่ะ
ไม่สงสัย คือเพราะว่าสงสัยจะมีพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำ
ค่ะ คอย ๆใช่ค่ะ
แต่ ต่อว่าบางคนอยากทำมากเลย แต่ไม่มีเงิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ทำยังไงดีคะ พี่เลี้ยงจะปรึกษายังไงดีคะ?
อ่าส่วนแล้วส่วนใหญ่ก็ ก็ต้องเข้ามาเรียนรู้ก่อนน่ะค่ะ
มาเรียนรู้ก่อน
มาเรียนรู้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเขา เอ่อ ม หมด หมดทางต่อสู้จริง
คนมันหมดหนทางไงเออแล้วอยากจะมาลองอะ
ๆหมดหนทางจริง ๆ แต่ถึงสิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องบอกว่า ในมุมที่มันมืดสนิท ขอมีแสงสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมีโอกาสไปได้ค่ะ
เพราะพี่เลี้ยงก็จะแนะนำว่าจะทำยังไง
พี่เลี้ยงคอยแนะนำ
ถูกไหมคะ?
นะคะคอยแนะนำ คอย คอยดูแลคุณดีกว่า เพราะเราบอกแล้วมาที่นี่เราไม่ใช่มองแต่เชิงของธุรกิจ เชิงของกำไรหรือผลประโยชน์
ค่ะ
แต่เรามองในฐานะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะ
ค่ะ แล้วกลับกัน มีเงินค่ะ
ค่ะ
เยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมฉันจะต้องทำธุรกิจ Joy and Coin คะ?
ค่ะ คือหลาย ๆ คนบอกว่าฉันรวยอยู่แล้ว
อา ค่ะ
นะคะ อ่า ฉันมีธุรกิจของฉันอยู่แล้ว
ค่ะ
ถือว่าฉันก็ไม่จำเป็นต้องมองธุรกิจตรงนี้ก็ได้ แต่คุณต้องมองอีกทีว่าเรารุ่นต่อรุ่น
ค่ะ
รุ่นคุณเก่งก็จริง แต่ลูกหลานคุณต่อจากคุณน่ะ เขาเก่งเหมือนคุณไหมล่ะคะ พี่นันเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนก็บอกว่าตัวเองอะพร้อมอยู่แล้ว รวยอยู่แล้ว มีทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย ก็ใช้ไม่หมด
ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่ากันละค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ธุรกิจของท่านดอกเตอร์สมชายหัตถิหา ท่านก็รวยรวยอยู่แล้ว ท่านก็มีหน้าที่ท่านยิ่งรวย ท่านยิ่งสร้างบุญนะคะ ช่วยเหลือคนที่ไม่มีโอกาสให้กลับมามีโอกาสนะคะ
ค่ะ
นะคะ ในโอกาสในที่นี้หมายความว่าหลายๆคนก็การศึกษาก็ไม่มี
ค่ะ
หลายๆคนก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร หมดสิ้นหวังอะค่ะ แต่ท่านดอกเตอร์สมชายหัตถิหาก็ให้โอกาสว่าคุณมาเป็นหุ้นส่วนกับผมสิ
ค่ะ
ผมลงทุนให้คุณ ส่วนที่เหลือคุณบริหารจัดการเอาเองนะแต่ผมคอยช่วยเหลือ
ค่ะ
คอยดูแล คอยเป็นกำลังใจให้คุณ คอยเทรนนิ่ง คอยฝึกอบรมให้คุณค่ะ นี่ก็เพิ่งกลับมาจากไปฝึกอบรมนะคะ
ค่ะ
กับท่านประธานมา
ได้ เขาอบรมอะไรกันบ้าง
ก็อบรมเรื่อง
ได้เกร็ดความรู้อะไรนิดหน่อย
กลกล กลยุทธ์หรือกลไกของความสำเร็จอะค่ะ กลไกของความสำเร็จเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างถึงจะสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
คุณยังมีความฝันไหม ฝันแล้วคุณต้องค้นหา ค้นหาวิธีการที่จะทำยังไงถึงได้ความฝันนั้นมานะคะแล้วฝันแล้วก็ต้องมาวางแผนนะคะ
ค่ะ อืม
วางแผนแล้วก็มีการติดตามหรือ follow up อีกทีหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ท่านจะมีการฝึกอบรมให้ มีที่ไหนอะคะ เมืองไทยเราถือว่าผู้ประกอบการหรือเจ้าของเองอะมาฝึกอบรมให้เราเอง
ค่ะ
แล้วใครได้เรียนกับท่านนะ ส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า รายได้ตัวเลขหกหลักทั้งนั้นเลยอะค่ะ
โอ้โฮ เห็นไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ อันนี้รุ่น Advance ไหมคะถึงให้ไประดับนี้นะ
ค่ะคือ ก็ไปถึงแม้เราระดับไหนก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ถือว่าการเรียนเนี่ยมันไม่มีไม่ไม่ไม่มีที่ว่าคุณระดับสูงสุดแล้ว คุณจะไม่ไฟฟ้าเลยไม่ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าท่านประธานมีอะไรที่ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ
แล้วอย่างคนใหม่ ๆ อะ จะสามารถไปอบรมกับท่านประธานได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าต้องรอก่อน?
ต้องคือไม่ไม่ใช่อะค่ะ ก็คนใหม่ๆเริ่มต้น เริ่มต้นก็ต้องมาเรียนรู้ก่อนนะคะว่าหน้าที่ของคนใหม่ทำอย่างไร
ค่ะ
หน้าที่ของตัวคุณคุณต้องทำอย่างไร แต่จริงๆที่นี่มันไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ เพียงแต่คุณเปลี่ยนที่ซื้อกินซื้อใช้
ค่ะ
เปลี่ยนที่ซื้อกินซื้อใช้
อืม
เปลี่ยนที่เท่านั้นเองนะคะ แล้วรายได้เกิดจากคุณที่เปลี่ยนอย่างน้อยเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวได้ไหมคะ ก็ถือว่าได้
ค่ะ
แล้วถ้าวันหนึ่ง หนึ่งปี สองปี สามปี เหมือนสิบปี เหมือนพี่ชนันเนี่ย มีลูกค้าหรือมีองค์กรภายใต้องค์กรทุกคนซื้อกัน ทุกคะแนนทุก พี วี วิ่งขึ้นหาเราหมดน่ะ เราคือเศรษฐีคนหนึ่งของเมืองไทยเลยนะ
ค่ะ
เศรษฐีคนหนึ่งเลยนะ ทั้งทั้งที่เราเองต้องบริหารจัดการไหมไม่ สุขใจในเท่าตื่นปั๊บรับตังค์อะค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือ
เราวางรูปคือท่านประธานวางโครงสร้างไว้แล้ว
ดูแบบ เราก็แค่เดินตามใช่ไหมคะ?
วางระบบไว้อย่างแล้วค่ะ แค่เพียงเราเดินตามท่านเท่านั้นเอง คอยมาเรียนรู้
ค่ะ
คอยมาฟัง แต่ถามว่าทุกปัญหามันก็คือคนคนบอกว่าทำแล้วไม่เป็นปัญหา เอาก็ใช่สิคะ การทำถ้าคุณไม่ทำคุณไม่เจอปัญหาแน่นอนค่ะ
กลัวคนปฏิเสธ
กลัวคนปฏิเสธ ก็ปฏิเสธก็ไม่เห็นเป็นไรสิคะ
ค่ะ
ก็ยิ้มเข้าไว้ ปฏิเสธอีกแล้วเหรอคะ ก็ยิ้มเข้าไว้ค่ะ
อามีสายมาแล้ว อา เปิดมาเลยจ้ะ
ยิ้มเข้าไว้ค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงเมจิไหมคะ?
ค่ะอยากจะถามคุณพิชนันว่าหนูก็เป็นสมาชิกอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทำงานประจำด้วยอะไม่มีเวลาเข้ามาบริษัทอย่างเงี้ยจะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณพิชนันคะอะไรเงี้ยค่ะ
อาค่ะ
อืมค่ะ ก็ตอบเลยนะคะ มีโทรศัพท์มือถือใช้อยู่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าใช้โทรศัพท์มือถือเป็นก็ไปที่ World เจ ซี ค่ะนะคะ หรือก็ World เจ ซี แล้วก็มีเรามีสองเว็บไซต์นะคะ เว็บคอยด้วย
ค่ะ
เอาเป็น World เจ ซี ดีกว่านะคะ
ค่ะ
ทันสมัยกว่าเยอะ แล้วก็คุณก็ไปที่รายการนะคะ คุณเลือกรายการช่องรายการ JCTV ฟังสินค้า
ค่ะ
ฟังแผนการตลาด แล้วก็ฟังวิสัยทัศน์นะคะ รายการ JCTV ก็จะมีช่วง The The Key Man ที่ท่านประธานจะบอกว่าคนสำเร็จในจอยแอนคอยสำเร็จกันได้อย่างไร ยากเกินไปไหมอย่างเนี้ยท่านประธานก็จะมีการ training อยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาธุรกิจนี้มันเหมาะกับคุณแล้วอะค่ะ เพราะไม่มีเวลาจริงก็ทำได้ค่ะ โดยที่คุณใช้เครื่องมือสื่อสารที่คุณใช้ให้เกิดประโยชน์เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
เกิดประโยชน์ในที่นี้หมายความว่าให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทางจากการใช้โทรศัพท์หรือมือถือที่คุณใช้นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
เรียนรู้จากมือถือค่ะ ไม่ต้องมาค่ะ เวลาเราไม่มีจริงๆนะคะ เราจะทำยังไงได้ แต่เราอยากสำเร็จ ตื่นนอนตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำเอ่ย ไม่ว่าจะแต่งตัวเอ่ย ทุกวินาทีเปิดรายการ JCTV พี่นันเชื่อเหลือเกินว่าคุณสำเร็จเหมือนพี่นันแน่นอนค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เห็นไหม
ใช่ค่ะ
บางคนเขาก็ไม่รู้ <chuckles> ทำยังไงไง
ไม่รู้ค่ะ โทรศัพท์มือถือก็โทรอะไรก็ไม่ทราบ แต่วันนี้ท่านประธานบอกว่าโทรศัพท์มือถือของคุณนะคุณรู้ไหม มูลค่าเท่าไหร่ เป็นล้านล้านเลยนะ ถ้าคุณใช้มันเป็น
เอ อ จริง ๆ เออ
สัมผัสเป็นไลฟ์เป็นกดเป็น
ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับมือถือตลอดเวลานี่เออ
ก็
ๆ เราก็
ใช่ไหมคะ มูจิก็เห็นใช่ไหมคะวันนี้
ฟังได้ ใช่
มีใครบ้างที่ไม่ใช้โทรศัพท์ มีใครบ้างที่ไม่นั่งเขี่ยตื่นเช้ามาก็เขี่ยกันแล้ว
ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีใครแล้ว ตอนนี้เขายุคยุคใหม่แล้ว ยุคของข้อมูลข่าวสารไม่ใช่ยุคเกษตรแล้ว ยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านประธานก็เอาเรื่องราวที่ใหม่ๆ
ค่ะ
มาปรับกับจอยแอนคอยไงคะ มีที่ไหนล่ะคะ
สะดวกนะ
สะดวกสบายและจัดส่งสินค้า เดี๋ยวนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเองค่ะ ส่งถึงบ้าน สามสิบ กิโลต่อค่าจ่ายในการจัดส่ง หนึ่งร้อย บาทแพงไหม คุณเอารถมา คุณขับรถมาค่าจ่ายเยอะ คุณก็อยู่ที่บ้าน เตรียม list รายการสินค้า ต้องการซื้ออะไร เดี๋ยวทางฝ่ายคลัง เราจะแจ้งไปที่คลัง คลังจะจัดส่งให้ Delivery ส่งถึงหน้าบ้านเลยอะค่ะ
สบายมากเลย
สบายสบายค่ะ
บาง บางทีนี่ก็แม่บ้านเนี่ยนะคะ อาจจะ
ใช่ค่ะ
ทำงานบ้านไปด้วย
ใช่ค่ะ
เลี้ยงลูกไปด้วย
ค่ะ
เวลาจะ
มาช้อปปิ้งไม่มี
มันไม่มี
ไม่มีช้อปปิ้ง ไม่มีเวลาช้อปปิ้งเลยอันนั้นขาด
อาแต่ก็อยากจะทำงานด้วยนะ
อันนี้ขาด ใช่ แต่ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้คือเราเน้นกลุ่มแม่บ้านมากกว่าค่ะ คือกลุ่มทุกกลุ่มเข้าได้ค่ะ
ค่ะ
แต่กลุ่มนี้เราสามารถที่ว่าบอกเลยค่ะ
ค่ะ
โทรศัพท์เนี่ยค่ะ
โอ้ อันนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าทำ
บอกแค่นี้นะ
ทำให้มันเป็นนะ ให้มันรู้เทคนิคนะ
ใช้เป็น
มันง่ายนิดเดียวเลยนะคะ
ไม่ยากเลยค่ะ ไปที่เวิลด์
ค่ะ
เจ ซี ไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยก็ชี้ไปเลยค่ะ จิ้มสัมผัสปุ๊บตังก็เข้ามาแล้ว วันละคู่ละพัน วันละหมื่นห้า วันละหมื่นห้านะคะ
เนี่ย ๆอย่างรายการเจาะลึกความสำเร็จเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราทำกันแบบงง ๆ นะ ทำกันไม่เป็นนะ บอกให้เราเปิดนะ แล้วก็ชวนเพื่อน ๆ เรามานั่งดูยังได้เลยเออยังได้เลย
ค่ะ ก็แค่นี้ค่ะยังได้เลยค่ะเพราะว่าการที่เราจะไปคุยเอง ไปพูดเองหมด หลายครั้งต้องมองว่าเรายังไม่สำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง สิ่งที่เราสำคัญที่สุดคือความน่าเชื่อถือค่ะ เราไม่มีความน่าเชื่อถือ แต่ถามว่าใครไม่รู้จักท่านประธาน ท่านประธานอยู่ป้ายรถเมล์ท่านก็ยืน ดูบิลบอร์ดท่านก็ยืน
<laughs> ดูทำงานหนักนะ <chuckles>
จะฝนจะแดดจะออกลมยังไงก็ท่านก็รับได้หมด ป้ายรถเมล์ รถเมล์ทุกสายในกรุงเทพ
ค่ะ
ไม่มีสายไหนที่ไม่มีท่านประธานอยู่อะค่ะ ท่านจะอยู่ให้กำลังใจเราตลอดเวลาเลย
<chuckles>
หันหน้าไปแล้วก็ยิ้ม เห็นท่านยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่มีหน้าบึ้งเลยค่ะ
เนี่ย เกิดใครท้อ ๆ นะคะ
ใช่ก็ดูท่านเลยแล้วรถเมล์ทุกสายท่านก็วิ่งอยู่ทั้งวัน
ดูทัน
ไม่เคยหยุดไม่เคยพักเลยค่ะ บิลบอร์ดสื่อบิลบอร์ดตามทางด่วน
ค่ะ
นะคะท่านประธานก็บอกให้แล้วโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบของ Joy and Coin เนี่ยค่ะ
มีคนในทีมไหมที่แบบว่าเรายังไม่รู้วิธีเลยว่าจะต้องใช้มือถือยังไง
ค่ะ
อะไรเงี้ย
ก็ยังต้องต้องต้องค่อยๆฝึกค่อยๆช่วยกันนะคะเพราะอย่างน้อยแล้ว
มีแบบฝึกยากไหม แบบ โอ้โฮเข็นยากเหลือเกินคนนี้
ก็ ไม่อะค่ะเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยหมดแล้วเจ็ดสิบแปดสิบเขาก็มี iPad กันหมดแล้ว
ไม่มี ไม่มีเคสไหนยากสำหรับเราใช่ไหมคะ?
ไม่มี ไม่มีอะค่ะก็ส่วนใหญ่ก็พูดกันอย่างนี่เราออกรายการสดใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเราจะมาสร้างภาพก็เดี๋ยวนี้เราถึงแม้เขาไม่ทำ Joy and Coin
ค่ะ
แต่ถามว่าเทคโนโลยีข้อมูลเนี่ยข่าวสารเนี่ยเดี๋ยวนี้ค่ะเขาจะเปิดกันเขาสัมผัสกันเล่นโกงเล่นเกมไปอู้เดี๋ยวนี้พัฒนารู้ไหมคะเจ็ดสิบแปดสิบทั้งนั้นเลยค่ะไปนั่งเขี่ยกันแล้วตื่นเช้ามาก็จัดการเขี่ยกันแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะ ก็อยากให้เชิญชวนนะคะ คนใหม่
ค่ะ
ๆ นะคะ ที่ยังไม่รู้ทิศทางของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ให้มาทำธุรกิจกับ Joy and Coin ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดพี่ยันบอกว่าอ่าคือไม่ได้บอกว่าคุณต้อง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 เต็มเวลา
ค่ะ
นะคะคุณทำตอนไหนก็ได้ที่คุณมีเวลาคุณไม่มีเวลาคุณก็แนะนำคนที่มีเวลานะคะคุณขาดโอกาสอะไรคุณไม่มีความรู้ก็หาคนที่เก่งกว่าคุณสิคะถูกไหมจอยแอนคอยก็เปิดโอกาสให้นะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคุณจะแนะนำใครก็แล้วแต่คุณต้องแนะนำตัวเองคุณต้องมาเรียนรู้ให้เข้าใจระบบสักนิดนึงแล้วคุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะสำเร็จเลยภายในวันสองวันเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่คุณจะสำเร็จแล้วมันมั่นคงและมันยั่งยืนสิคะคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Joy and Coin เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
สำเร็จในที่นี้หมายความว่าคุณเองขาดอะไรต้องถามตัวเองก่อน
ค่ะ
วันนี้คุณมีฝันไหมคุณห่วงใครไหมคุณรักใครไหมคุณรักเขาไหมคุณไปแล้วคุณจะทิ้งอะไรให้เขาเหรอคุณไปแล้วลูกหลานจะลืมคุณเหรอคะเพราะฉะนั้น Joy and Coin เป็นโจทย์ที่จะตอบคุณได้เลยค่ะ
ค่ะ
ว่าคุณทำแล้วมั่นคงจริงไหมแต่สำหรับพี่ชนันบอกได้เลยว่าไม่ใช่สิ้นเฉพาะพี่ชนันเป็นบรรพบุรุษสืบทอดทายาทรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็ยังมั่นคงเพราะท่านประธานวางโครงสร้างวางระบบให้เราหมดแล้วค่ะเดี๋ยวปีหน้าเราเข้ากับตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
สินค้าเรามีครบทุกสาขาบริษัททุกสาขาหัวเมืองใหญ่ๆทุกหัวเมืองท่านประธานก็ทำ pattern เดียวกันสาขาครบคลุมหมดแล้วนะคะทั่วประเทศเฉพาะของบริษัทเองยังมีของสมาชิกที่เป็นไอมาร์กอีกอะคะที่ไปเปิดอีเวลเลตที่เป็นในบ้านคืออยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือคือคือคุณจะซื้ออะไรอะเปลี่ยนบ้านมาเป็นออฟฟิศนะคะ
ก็สามารถทำได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
อ่า วันนี้นะคะ ก็เจาะลึกความสำเร็จกับคุณพิชานันท์นะคะ วันนี้สนุกมากๆเลย ก็ต้องขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันนะคะ ทุกวันอังคารนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะโฟนอินกันอย่างนี้แหละค่ะ และอีกหนึ่ง อีกหนึ่งช่วงเวลานะคะ วันศุกร์ค่ะ ตอนเที่ยงนะคะ และบางคนอาจจะดูไม่ทัน โอ๊ย ฉันแบบเปิดไม่ได้เลย เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย
ค่ะ
เข้าไปที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท เจ ซี ที วี ไทย ดอท คอม นะคะ หรือว่าเราจะติดตามกันอย่างเงี้ยนะคะ JCTV นะคะ ช่อง หนึ่งสองหก แต่ว่าเดือนถัดไปเมษายนนี้นะคะ เราย้ายค่ะไปที่ หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ พี เอส ไอ ก็กดไปที่ ห หนึ่งหนึ่งสอง ในเดือนเมษายนนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางที่จะดูได้คือ จี เอ็ม เอ็ม แซด สองสี่ห้า อันนี้ก็คือมีหลายช่องเห็นไหม เหมือนกันเลยก็คือว่าประชาสัมพันธ์กันแบบว่ามันกันหน่ำกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
วันนี้เจาะลึกความสำเร็จหมดเวลาลงแล้วนะคะ ก็พบกันได้ใหม่อังคารหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ